ชื่อเล่นว่าบุ้งกี่อยู่ห้องม.6/3 เลขที่ 25 ค่ะ
ทำไมถึงชื่อวุ้งกี่อ่ะวุ้งกี่แปลว่าอะไร
บุ้งกี่แปลว่าถ้าตามพจนานุกรมนะแปลว่าที่ตักขยะแต่ว่าที่แม่ตั้งให้เพราะว่าอยากแบบมันเป็นที่ใส่เงินใส่ทองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีฉายาปะเนี่ย
มีฉายาว่าอ้อแอ
อ้าวทำไมอ่ะโอเคคืออะไรอ่ะ
อ้อแอเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเสียงเด็กร้องอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดูเป็นคนขี้เกียจด้วยมั้งเพราะฉะนั้นเรียกอ้อแอ
แล้ว งานอดิเรกอ่ะชอบทำอะไร
งานอดิเรกชอบนอนแล้วก็กินแล้วก็นอนส่วนมากก็นอนอ่ะซีรีส์ดูทีวีก็ไม่ค่อยได้ดูอ่ะส่วนมากก็นอนอย่างเดียว
ดูถ้าแบบ จะงานเยอะเนาะ
ใช่นอนนอน
แล้วที่ชอบกินอ่ะชอบกินอะไร
กินก็กินได้หมดทุกอย่างอ่ะก็ ไม่ได้แพ้อะไรมากเท่าไหร่ก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็แต่ที่ไม่ชอบกินอ่ะไม่ชอบกินผักแบบผัดผักอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบไม่อร่อย
แล้วชอบวิชาอะไรอ่ะเวลาเรียน
ไม่ชอบไม่รู้สึกว่าชอบวิชาเลยสักวิชาแต่ก็แบบก็เรียนได้แหละ
แล้วมีสีที่ชอบไหมชอบสีอะไร
ชอบสีม่วงกับสีชมพู น่ารักเนาะ
จ้า <laughs> แล้วเป้าหมายชีวิตอ่ะอยากเข้าคณะอะไร
อยากเข้าคณะทันตแพทยศาสตร์มหาลัยธรรมศาสตร์ด้วย
เอ้าแล้วทำไมถึงอยากเข้าคณะเนี้ย
ก็มัน ไม่รู้ว่ารู้สึกอาชีพนี้มันแบบมันน่ารักอ่ะมันแบบ เสียงอ่อนอีกแล้วอ่ะ <laughs> มันดูแบบไม่ถึงหมออ่ะแบบ อ่อนอีกแล้วอ่ะ <laughs> นั่นแหละมันดูแบบกึ่งกึ่งหมอ กึ่งกึ่งหมอกึ่งกึ่งอะไรอย่างเงี้ยเสียงอ่อนโรงเรียนพอเนาะ
แล้วมีคณะอื่นไหมที่แบบ
ก็มีก็คิดไปแล้วว่าถ้าเกิดสมมติแบบไม่ติดหมอใช่ป่ะก็คงแบบจะเข้าพวกสายแบบบริหารเภสัชอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่ได้ชอบอ่ะ <laughs> แต่ก็โอเค
แล้วมีอะไรอยากจะฝากไหม
ก็ โอ้ยเยอะอะ ก็อยากขอบคุณนะที่เข้ากดมาดูคลิปนี้
เรียนเชิญคณะกรรมการกลุ่มบริหารวิชาการ
บ๊ายบาย
ประชุมพร้อมกันในเวลา